มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 16 ถึงข้อที่ 20 ความว่า เวลานั้นบรรดาศิษย์ทั้ง 11 คนได้ไปยังแคว้นกาลิลี ถึงภูเขาที่พระเยซูเจ้าทรงกำหนดไว้ เมื่อเขาเห็นพระองค์ก็กราบนมัสการ แต่บางคนยังสงสัยอยู่ พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาใกล้ ตรัสแก่เขาเหล่านั้นว่า พระเจ้าทรงมอบอำนาจอาญาสิทธิ์ทั้งหมดในสวรรค์และบนแผ่นดินให้แก่เรา ดังนั้นท่านทั้งหลายจงไปสั่งสอนนานาชาติ ให้มาเป็นศิษย์ของเรา ทำพิธีล้างบาปให้เขา เดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิต จงสอนเขา ให้ปฏิบัติตามคำสั่งทุกข้อที่เราให้แก่ท่านแล้ว จงรู้เถิดว่า เราอยู่กับท่านทุกวันตลอดไปตราบสิ้นพิภพ คุณผู้ฟังครับวันนี้บทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญมัทธิว คุณพ่อขวัญถิ่นวัน จากดาเนียลบล็อกได้ให้ข้อคิดข้อรำพึงเพื่อไตร่ตรองว่าความปรารถนาสุดท้ายของพระเยซูเจ้า ก่อนที่พระองค์จะจากบรรดาศิษย์สู่สวรรค์ ก็คือทรงต้องการให้บรรดาศิษย์ ประกาศข่าวดีแก่ทุกคนในโลก นี่เป็นเหมือนกับเจตจำนงสุดท้าย ที่ทรงต้องการจากบรรดาศิษย์และ หมายถึงเราคริสตชนทุกคนด้วย เราได้รับแสงสว่างแห่งพระวรสารแล้ว ตั้งแต่วันรับศีลล้างบาป ดังนั้นเราต้องนำข่าวดีนี้ไปสู่ผู้อื่น ความเชื่อที่เรามี ไม่ใช่สมบัติส่วนตัวที่ต้องเก็บรักษาไว้หากแต่ต้องแบ่งปันกับผู้อื่น ด้วยชีวิตของตน ในช่วงท้ายคุณพ่อขวัญทินวัน ก็ได้แบ่งปันว่าพระเยซูเจ้าพระองค์ได้เสด็จสู่สวรรค์อย่างรุ่งโรจน์ เป็นความหวังของบรรดาศิษย์เป็นความหวังสำหรับเราว่าสักวันหนึ่งเราจะได้อยู่กับพระองค์ในสวรรค์เช่นเดียวกัน หากเราดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระองค์ ในอีกด้านหนึ่งสวรรค์คือที่ประทับของพระเจ้า พี่น้องคาทอลิกของเราคริสตชนของเราศิษย์พระคริสต์ ต้องอุทิศตนเอง ทำให้โลกนี้กลายเป็นสวรรค์สวรรค์ที่พระเจ้าประทับอยู่ คุณผู้ฟังครับคุณพ่อได้ ให้ข้อคิด ว่าสวรรค์ บังเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่ในโลกนี้ สวรรค์บังเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่ในโลกนี้ในความรักต่อกัน ในการให้อภัยความผิดของกันและกัน ในการรับใช้ซึ่งกันและกันและในความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือกันเป็นต้น ในครอบครัวในหมู่คณะและในชุมชนวัดของเรา ขอบคุณคุณพ่อขวัญทินวันจากดาเนียนบล็อกนะครับ คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าทรงมอบอำนาจอาญาสิทธิ์ทั้งหมดในสวรรค์และบนแผ่นดินให้แก่เรา ขอเน้นย้ำว่าให้แก่เรานะครับ และก็พระองค์ยังตรัสสั่งว่าท่านทั้งหลายจงไปสั่งสอนนานาชาติให้มาเป็นศิษย์ของเราทำพิธีล้างบาปให้เขาเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตพร้อมทั้งสอนเขาให้ปฏิบัติตามคำสั่งทุกข้อที่พระองค์ให้แก่เรา วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ได้รับประทานอำนาจอาญาสิทธิ์ โดยอาศัยอำนาจอาญาสิทธิ์ดังกล่าวนี้นะครับพระองค์จึงตรัสสั่งบรรดาอัครสาวกบรรดาศิษย์และเราให้ประกาศข่าวดีเพิ่มพูนคริสตชนผู้เชื่อมากขึ้นโดยการเทศสอนโดยการประกาศข่าวดีและให้เขาได้รับพิธีล้าง ตลอดจนสั่งสอนเขาด้วยอำนาจอาญาสิทธิ์หรือสิทธิอำนาจเช่นเดียวกัน วันนี้พระเยซูเจ้าตรัสสั่งให้เราประกาศข่าวดีแก่ผู้อื่นและให้เขาเป็นศิษย์ของพระองค์ในพระอาณาจักรของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับเมื่อ เราหรือใครคนใดคนหนึ่งกำลังจะเสียชีวิตหรือจากไป ถ้อยคำสั่งเสียสุดท้าย มีความสำคัญยิ่ง วันนี้พระเยซูเจ้าทรงจากบรรดาศิษย์จากบรรดาอัครสาวกไป หลังจากที่ตรัสสั่งเขาตรัสสั่งบรรดาศิษย์ของพระองค์ให้กระทำสิ่งต่างๆสิ่งต่างๆที่ว่าวันนี้ก็คือ บรรดาศิษย์ของพระองค์สาวกของพระองค์และเราต้องอยู่ภายใต้อำนาจอาญาสิทธิ์หรือสิทธิอำนาจของพระองค์ เราศิษย์ของพระองค์จะต้องเพิ่มพูนบรรดาคริสตชนผู้เชื่อหรือบรรดาสาวกต้องให้คนเหล่านี้ได้รับพิธีล้าง สั่งสอนให้คริสตชนผู้เชื่อ และพระองค์ให้คำมั่นสัญญาว่าพระองค์จะอยู่กับเราและคริสตชนผู้เชื่อเสมอไป คุณผู้ฟังครับในการส่งบรรดาศิษย์ออกไปเพื่อการประกาศข่าวดีหรือพันธกิจในครั้งก่อนๆที่ผ่านมา พระองค์ทรงกำชับบรรดาศิษย์ให้เขาไปหาชาวยิวเท่านั้น แต่วันนี้คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารวันนี้เป็นต้นไปพันธกิจศิษย์พระคริสต์ ต้องกระจายไปยังนานาชาติทั่วโลก พระเยซูพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งโลกนี้ เป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระองค์ทรงสิ้นพระชนและไถ่บาปคนทั้งมวลจากนานาชาติ คาทอลิกของเราศิษย์พระคริสต์จะต้องไปไม่ว่าจะไปยังบ้านใกล้เรือนเคียงหรือประเทศอื่นหรือนานาชาติ และประกาศข่าวดีให้หลายคนเป็นผู้เชื่อเป็นคริสตชนเป็นคาทอลิกนี่ไม่ใช่ทางเลือกหรือจะทำหรือไม่ทำก็ได้ หากแต่เป็นคำตรัสสั่งของพระเยซูเจ้า ที่เราเรียกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า คุณผู้ฟังครับเราไม่ใช่ประกาศกอย่างเป็นทางการทั้งหมดทุกคน หากแต่เราทุกคนได้รับพระพรซึ่งเราสามารถนำมาใช้เพื่อประกาศข่าวดีเพื่อช่วยคำตรัสสั่งของพระองค์สำเร็จ ขณะที่เราทำตามคำตรัสสั่งของพระองค์เราก็มีความรู้สึกว่าเรามีความสุขใจเพราะเรารู้ว่าพระองค์ประทับอยู่กับเราเสมอ คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารวันนี้เช่นเดียวกันนะครับพระองค์ได้ยืนยันความเป็นจริงของพระตรีเอกนุภาพ บางคน กล่าวโทษว่านักศาสนศาสตร์คิดเรื่องตรีเอกนุภาพขึ้นมาได้อย่างไรคิดขึ้นมาเองหรือเปล่า ใส่ความคิดของตนลงในบทพระวรสารหรือไม่ วันนี้คุณผู้ฟังครับเราได้เห็นว่าความคิดเรื่องนี้เป็นคำตรัสจากพระเยซูเจ้าเอง จากพระเยซูเองโดยตรงพระองค์ไม่ได้กล่าวว่า ให้ทำพิธีล้าง ในพระนามทั้งหลาย แต่ ทำพิธีล้างในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระจิต แม้คำว่าพระตรีเอกนุภาพจะไม่ได้ปรากฏในบทพระวรสาร แต่คุณผู้ฟังครับคำนี้ก็เป็นคำที่อธิบายพระลักษณะพระเจ้าพระองค์เดียวในสามพระภาค คือพระบิดาพระบุตรและพระจิตนั่นเองนะครับ วันนี้พระเยซูเจ้าตรัสสั่งบรรดาศิษย์ของพระองค์อัครสาวกของพระองค์จะต้องให้ผู้คนรับพิธีล้าง เพราะพิธีล้างนั้น รวมคริสตชนผู้เชื่อ ให้เข้าเป็นหนึ่งเดียวกัน วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ตายต่อบาป และกลับเป็นขึ้นมาสู่ชีวิตใหม่ พิธีล้างเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการยอมจำนนต่อพระเยซูเจ้าและเต็มใจที่จะดำเนินชีวิต ในทางของพระเจ้า และเป็นการแสดงตัวว่าเราเป็นประชากรแห่งพันธสัญญาของพระองค์ พระเยซูเจ้าสถิตอยู่กับเราอย่างไร พระองค์ ทรงอยู่กับบรรดาศิษย์ของพระองค์อยู่กับบรรดาอัครสาวกในพระกายจนเสด็จสู่สวรรค์ จากนั้นประทับอยู่กับเราทางพระจิตโดยทางพระจิตนี้พระองค์สถิตอยู่กับเราตลอดมาไม่มีวันจากเราไป คุณผู้ฟังครับคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์เดิม และลำดับวงของพระเยซูในบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิวก็เป็นบทที่รับรองว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของโลกนี้ พระองค์ไม่ใช่ผู้นำทางการทหาร หรือการเมืองอย่างที่บรรดาอัครสาวกบรรดาศิษย์ของพระองค์เคยวาดหวังมาตั้งแต่เดิม หากแต่เป็นกษัตริย์ฝ่ายจิตวิญญาณผู้ทรงสามารถเอาชนะความชั่วร้ายทุกอย่าง และทรงครอบครองในดวงใจของเราทุกคน ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ